มีลุ้นเป็นคู่รักข้ามช่องหรือไม่คะเข้มหลิงหลิงหลังแท็กชื่อกันในไอจีค่ะเอาแล้วล่ะค่ะเข้มหัสวีร์ถูกจับสังเกตจากความสนิทกันแบบเป็นพิเศษกับสาวหลิงหลิงล่าสุดฝ่ายหญิงนั้นแท็กชื่อไอจีทำเอาแฟนคลับฮือฮากันเลยทีเดียวต้องบอกว่ากำลังถูกจับตามองอย่างมากค่ะสำหรับความสนิทสนมของพระเอกสุดหล่อเข้มหัสวีร์กับหลิงหลิงนักแสดงทางช่อง 3 กำลังเป็นลับข้ามช่องหรือไม่รักนี้จะเป็นยังไงต้องติดตามกันนะคะเพราะกรณีที่ล่าสุดนี้หลายคนแอบสังเกตกันแล้วค่ะว่าทำไมนะสาวหลิงหลิงเธอโพสต์ภาพตัวเองเป็นภาพเดี่ยวแท้ๆแคปชั่นเนี่ยเป็นรูปอิโมจิหัวใจแต่ในแท็กนั้นดันไปแท็กหนุ่มเข้มหัสวีร์ค่ะยิ่งตอกย้ำทำความสงสัยนี้ทำให้ชาวเน็ตอยากทราบกันไปใหญ่ยังไงคงต้องรอติดตามกันหน่อยละค่ะ